เป็นคนชอบเดินป่านะคะ ก็จะชอบภูเขา เราอยู่ท่ามกลางภูเขาต้นไม้ เป็นความรู้สึกสงบด้วยสิ่งที่มันรายล้อมรอบเราเนี่ย มันรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็ก ตอนที่ทำงานใหม่ๆ ชีวิตกำลังสนุกเลย อยากทำนู่นทำนี่ พอตอนที่เข้าไปเรายืนอยู่ท่ามกลางป่า แวบเดียวมันรู้สึกว่าตัวเรามันเหมือนไม่มีอะไรเลยอะอัตตาอีโก้หรืออะไรต่างๆ มันมีแค่กินอยู่หายใจแล้วก็อยู่กับสิ่งแวดล้อมอะมันไม่มีอย่างอื่นให้เราต้องคิดกังวล รู้สึกว่า ภาวะณขณะนั้นน่ะตอนที่อยู่ในนั้นน่ะมันทำให้เราแบบ นิ่งเงี้ยค่ะ เราคงไม่สามารถแบบออกไปจากความเป็นจริงของชีวิตได้อะแต่ว่าสิ่งที่เราหยิบเข้ามาใช้ได้มันคือเป็นเครื่องมือพากลับเข้าไปให้ตัวเรานิ่งหรือเราสงบ ก็มักจะใช้วิธีอย่างนี้นะ สร้างมโนภาพที่เราเคยไปเห็น แล้วก็เอากลับขึ้นมาคิดไอ้ตัวนี้แหละที่มันจะแบบเป็นสิ่งช่วยให้พี่ใช้ชีวิตหรือว่าทำงานให้แฮปปี้ได้ แม้ว่าตอนนี้ตัวนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้ไปอยู่ในป่าเงี้ยค่ะ คือบางคนอาจจะชอบเรื่องของทะเล บางคนอาจจะชอบภูเขา บางคนอาจจะขอแค่แบบสวนสาธารณะสีเขียวก็เพียงพอแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันก็คือว่าเป็นสิ่งธรรมดา เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาจากบนโลกใบนี้ ณ ขณะที่เราอยู่ตรงนั้นเราอยู่กับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดีนะอะไรเงี้ย ก็เป็นความสุขที่เราสัมผัสณขณะนั้นอะไรเงี้ย